ฟิลไม่ได้นะ
สวัสดี สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในช่องเต้
เหมือนน่องไก่เลย
ตอนนี้ฉันเคยว้าว วันนี้เราก็จะเล่นเกมเอ่อฆาตกร รอ
ที่วาดหมาแต่ขาหลัง
ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วอยู่กันในแบบแล้ว
พี่เคยกินขนมออกไหม
มีเปอร์โซมีโฟลโซ
เป็ดผสมหมา
มีโฟลโลตรงนี้ด้วยอ่ะอร่อยดีอ้าว
อะไรวะ
ตายแล้วเหรอ แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ ตายง่ายจังเลย
ของนัทนิชาบวกบัว วาดตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ตัวพี่ซะหน่อย
ดูตรงนี้ดิ
มาหรือครับ
หมา
ภาพแล้ว
รู้จักเหรอ
ไม่ได้เป็นไรเลย
กอดกัน
คุณเคยอยู่ในไม่เราทำชีวิตเดียว
ถามเองจอย
Oh my god.
สี่คนเป็นปก
What?
ผู้หญิงสี่คนเป็นปก
I can't but I you. Oh! I said for the woo. สิบ ตายอีกแล้ว
มันใหญ่ค่ะฮ่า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 
บังอาจ
ระบายสี
แอด
อาจารย์ for the woo อาจารย์ for the woo
แย่เลยอ่ะ อะไรอ่ะ
ยิงให้โดนหน่อยดิ
อ้าวเวลาหมด
ยิงให้โดนหน่อย
หมด หมา ตักสักไม่ดู จ้ะ
ยิงก็ไม่โดน
เหี้ยก็คือ
ยิงอะไรของเจ๊เนี่ยยิงไม่โดนเรากว่าจะยิงโดนนะ
ต่อจากนี้
ของผม
ยิงโดนช้าเวอร์
วาดทับเส้นแบบน้อยครับ
ฮะ ฮะ
ยิงโดนโคตรช้า เออ
สวัสดี
ยิงโดนช้าเกิน
ได้กระลองผม
มากมา ยิงโดนช้านะ
ใช่ปะเนี่ย
สีเยอะ
ถ้าหาง
ฮะ
ยาวๆหน่อยนะ
เป็น monster เดี๋ยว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 
อ๋อ เดี๋ยวทำให้ดูครับ ตอนแรกพี่ทำให้ดูในไลฟ์เลย skin อินดี้ก็ว่าเฮ้ยขอบคุณนะครับผม เชฟเหรอ
Bacon.
ขอบคุณนะจ๊ะ
I am is bacon.
ทุกคนแหละถ้าพี่เห็นนะ
ชัยมงคลไม่ได้มานานเลยคิดถึงจัง
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ของฟินเอง
จอย
ของฟิน
อันนี้ของฟินเหรอ
วาดที่แต่วาดไม่ทันวอลหมด
อ๋อ
ตายให้หมดก่อน
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ตายให้หมดฉันจะไม่ยอมตาย
หมาดำปากแดง
ไปแล้ว
พี่ก็กดตลอดนะเนี่ย
ตอนไหน
เนี่ยกำลังจะหาครับ
เฮ้ย
แป๊บนึงนะพี่ให้คะแนนกัน
สิริไม่อ่านงอนเลี้ยวซ้าย โหดให้โหดเฟิร์ส
Creator ไหน Creator หายไปไหนหมดแล้ว
พี่โอ๊ตลืมกดของใครหรือเปล่า
หายไปไหนหมดแล้ว
ของนายหมาดำปากแดง
จริงเหรอ พี่ลืมกดของใคร
น้ำดีกว่า
โทษฐานที่เจทำฉันตาย
พี่ลืมกดของสติ๊กอีกเหรอ จริงเหรอ
เมื่อกี้คนอยู่บน
ขอโทษ
ไม่อ่านงอนละ
นี้นะ
ตาหน้าตาหน้าเดี๋ยวกดให้เลย
หมาของบ๊วยสวยอ่ะ
มาบัวบัวครับ เพลงนี้เหรอ
ของนายหมาดำปากแดงห้าสิบห้า
เพลงอะไรอะฟาร์มเพลงนี้ปะเนี่ยจริงปะ
ไม่ไหวแล้วไปก่อนนะคะเที่ยวไปบอกฝันดีส่วนตัวนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ปืนยังปืนแล้วว้ากี่อ้า
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ทำให้ดูหน่อย
องศาสติเดี๋ยว
ปูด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 
ตาหน้าตาหน้าสิ
ปูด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 
ตาตาหน้า
ปูด
ที
ว้าย
ด้วย
ดูของ
โดนอีกแล้วโดนบ่อย เกินไปแล้ว
ขอบคุณจีจีนะครับผมของจริงสองขอบคุณสายรักข้อมือด้วยครับผม
เล่นทำเพื่อ ฮะเล่นทำเพื่อ อะไร
ซ่อนแอบ
เพื่อนเพื่อนรับไม่ได้ครับผมตอนนี้มันเต็มนะ ซ่อนแอบนะครับแป๊บนึงนะจ๊ะ
เชฟ เอ้ย
ดาวกดติดตามแล้วจอยมานะครับ ทำให้ดูหน่อยนะ
จะเป็นผู้ปืน
ทำให้ดูหน่อยเหรอ ไอ้ขวามือมันจะมีบวก layer ขึ้นมา มันจะเป็น layer
จะฆ่า
แล้วก็เราสลับ
ไอสัตว์ประหลาดได้ไหม
เราเรากดบวก layer ใช่ไหม
โอ้ ยเบื่อแล้ว
ผมจะไม่ได้มาดูพี่แล้วนะผมจะไปเป็นราชาโจร
ไม่ได้เบื่อหรอก ที่จะ อย่าไปยุ่ง
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวอันนี้นะ จะมีเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับฉัน
ไอเนี่ย
ที่อยู่ของฉัน
อะไรเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ย
กินเหล้า
เอาทันฟอร์มูเธอไปสิ
ปึ๊บแล้วก็
ไปก่อนนะคะ
เธอละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
layer
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธอไม่ได้เร็ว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 จะไปเลยเร็ว
มันจะไม่ทับ
เธอละฟอแล้ว เราไปเสียแล้วค่ะ
ยังไงอะ
เพื่อนอย่าบังนะ
โอ้ย
อ๋อครับ
เนี่ย
ถ้ายิงพลาดนี่เป้งเลยนะ
อันนี้อันนี้พี่ว่า layer หนึ่งอะมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม
จริงเลยนะ
สวัสดีค่ะมานาสวัสดีไหม
เนี่ย
ตกใจ
ถ้าว่า layer สองมันก็จะอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างล่างเห็นปะ
มัน เจ๊เจ๊หรือเปล่าเจ๊หรือเปล่า
อะไรพี่ทำไม่เป็นหรอกมีคนสอนคนในไลน์นี่แหละสอนขอบคุณมากๆครับใครสอนไม่รู้
หรือเพื่อนเราคนนี้ เนี่ยมีคนตายแล้ว
จำไม่ได้ละ
อ้าวอ้าวไปไหนอะ
อันนี้อะไรอ่ะเจ้าหญิงเหรอ
เจ๊ผู้หญิงหรือเปล่านะ เอ๊ะหายไปไหนกันนะไปอยู่ในห้อง อยู่ข้างล่าง
ผมมาแล้ว
ไม่
อันนี้บริการ
เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยจ้ะ ยิงใส่หัวซะด้วยอ้าวนั่นไงเพื่อนเรา
ทำได้อ๋อลืม <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ลืมเลยนะ
เล่นพับอิดเหรอ
รับแอดหน่อยพี่
ทำแอดอีกอะ <laughs> ขอบคุณนะครับ
เน็ตเอชบวก
จิโน่ขอบคุณนะครับผม
อี
จ้ะพี่
รับแอดทุกวันอังคารนะคะ ชื่อ พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แอล กดติดตามแล้วจอยมานะครับ
สระเน
เจ้าหญิงเถื่อนอีกละ ปาก
เอ๊ะ เซลาเลสลามิลาเลสลามิเฮลามิลาเลสลามิลาเลสลามิเฮ อาจารย์ฟาร์วอาจารย์
ง่วงเหงาเนาะ
ทำเป็นไรเนี่ย เอ้ยสมิลาสมิลาสมิเอ้ย อู้
เจ้าหญิงตาเหล่ด้วยว่ะ
อาจารย์ฟาร์
เจ้าหญิงกระด้าง ไปอยู่เถื่อนน นอกใจก่อน
ไม่อยู่กันนะทำไมอ่ะสองคนฮะ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Hello
พี่โอ๊ต
Hello
พี่ทำอะไรผมมีเสียงภาพลักษณ์
เลือกได้ยินวันนี้ฮะ
อ๋อ
ฮะ
โอ้ยแต่ตาเลยอ่ะ
ฮะ
น้ำเท่ากันปะคะ
เพ่ง โอ้ยเพ่งมือตาแตกเลย
มีเบอร์
แล้ว โกรธ
เอ๊ะโปรดิวเซอร์มาแล้ว ว้าวโปรดิวเซอร์เรียบร้อยตายคู่
เจ้าหญิงอยากเป็นลิง
ใครเปลี่ยนเป็นเพลง
หน้าเหมือนพี่เลย อัศวินชัดๆชื่อ
สมิธชัด
จี ศูนย์ ห้า อย่าลืมครับ พี่ทุกวันอังคาร คิ้วก็เหมือนพี่เลย
ใจลาลิสลามิลาลิสลามิเฮลิลาลิสลามิลา
ขอเปลี่ยนเป็นเพลง
ว่าแบบพี่ด้วยค่ะ
อ่ามันจืดเหรอ
เจ้าหญิงแบบใด ลุงขาหันซ้ายหน่อย
เจ้าหญิง อุ้ยลืมให้คะแนนเลยปะเนี่ย
ลูกแล้ว
อาจารย์ฟาราวู
ขอแบบตัวเองแป๊บ
จานนะวูจาฟาราวู
ไปละ ว่าแบบพี่ด้วยค่ะ
หรือว่าแบบพี่นะไปแล้วไปไหนอาย
เดี๋ยวเกมต่อไปเราจะไปเล่นเกม Fisher Fisher Guy ฟิช ฟิชก็คือฟิชอะ เกมตกปลาเกม fish อะ Fisher Fish Fish เออเกม Fish
หัวนี่อะไรอ่ะ
ลุงขาหันซ้ายหน่อย ลูกแล้ว
for each shore
จุดๆขาว
อย่ามาใกล้ฉัน
ไม่ทันเหรอ
เอะอะไปเที่ยวประเทศอะไร
อินเดีย
ฉบับอินเดียไม่ทัน
อย่าตามฉันมา
เออ
โว้ยอย่าเพิ่งปิดดิ
เบบี้
เข้าไป
อี
แดรี่ควีนแบล็กปากเตี้ย ที่เป็นผมเบคอน
พี่เป็นผม
ฉบับอินเดียอย่างเตอร์
อย่างเติงอะครับ
ข้างบนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหม
อุ้ย
อาพเชบ
นี่ของบ๊วยเหรอ
เอา
ด้วย
เอาเอา
ไง
เอา
พี่จับลายเซ็นได้แล้ว
ว่าหัวต้อง
ว้าย
บอก
โอ้
เอ
เบคอน
โอ้คอ
เบคอน
ลายเส้นบวยคล้ายกับของเราไหมอะ
เหี้ยแตกหมดอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
ใช่ ลายเซ็นคล้ายกันมาก
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
เบคอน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  เบคอน no no no
พี่อาจจะเพาะเหรอ เอ้ยพี่ได้ที่สองด้วย
ที่สามห้าร้อยห้าสิบ โอ้โห
ตายอีกแล้ว
ได้ไง เหรอ
วันนี้พี่โอ๊ตคือไรช้า
ใช่แล้ว
ของสมิธไม่ใช่บวย
ขอสเต็ก
ตายอีกแล้ว เหลือใครอยู่ไหม
คลิปไหนที่ซิน
ฮะ
เพิ่งมาจากป่า
ฮะเหลือสองก็เจซื่อเจซื่อตายเจวายลายสู้ตายก่อนสู้อีกอ่ะโอ้เยี่ยว โอ้โอ้ เห็นเรายืนอยู่ด้วย
โถ่
ไปด้วย เรียบร้อยจ้ะ มา
ตัวเองอ่ะ
โอ้ย
พี่โอ๊ตอยู่คนละประเทศบ่ายสี่โมงและนี่ก็บ่ายสาม
แซนฟอร์มูแต่เป็นสบดี เซิร์ฟนี้ใครจะรับเป็นเพื่อนบ้างมา
สวัสดีครับผม ไม่เอา
ใครจะรับเป็นเพื่อนบ้าง หนึ่งสองคน สองคนแล้วสองคนแล้ว มีแค่สองคนเหรอ มีแค่สองคน มีแค่สองคนเพื่อนเราน่าจะเต็มแล้วนะ
สิบห้านาฬิกา
สามฟอร์มิติบิติบิซิบิติ เซลาลิสลาบิลาลิสลาบิเอลิบิลาลิสลาบิลาลิสลาบิเอโอ้ซาฟดิบิบิติบิติบิบิบิลา เซลาลิสลาบิลาลิสลาบิเอบิลาลิสลาบิลาลิสลาบิเอโอ้ซาฟดิบิซาฟดิบิ ว้าว
วันนี้ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
วิดีโอจับภาพได้คุณยิงฉันทำไม
คิ้วชินจังอีกละ คิ้วอีกละนะเหนื่อยกับแพนด้า
ยิงอ่ะ
คิดไหน
มา
คิ้ว
ไปแล้วเว้ย รำคาญอยู่ดีๆก็ไปยิงใส่ ตายเลยไม่รอดเลย เห็นไหม กล้องจับได้นะจ๊ะ
ตัวเอง
วิดีโอจับได้
ซิกมาเหรอ
เส้นตื้นอีกอย่าง
ว้า ว้า
ตำรวจด้วยเหรอโอเค
Seven minutes there.
ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราโกรธด้วยเราโกรธด้วยพี่โอ๊ตว่า
ฮะว้ายมันอยู่ข้างล่างก็ไม่บอก อ่าเดินหนึ่งอีกแล้วเลยนะจะไม่ได้จะไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้ไม่ได้ โอ้จะเดินจะมาดูที่ที่สิเดียวสิเดียวเดียว ใช่ไหมจะไม่ได้จะไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทาลิป ที่ผมแบบนั้น
เอออีโม
เส้นผสมว่าน่ะ คืนนี้ไม่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม ฉันทำไปอย่างนี้
หน้าคนหรือโอ่งมังกร
ฉันก็ชอบยา ตายอีกแล้วเว้ย
เห็นอาวุธในเมฆทะเลบินเป็นไม่กลัวเสื้อด้วยความกันเลย
ต้องหมายถึงอย่างเป็นคนชัดเจน
ที่เป็น
เพื่อน ตายเลย โอ้ยอยากซื้อแต่ไม่มี Robux เห็นไหม
อยู่แถวสาม
ไม่มี Robux คือ
ว่าเส้นบะหมี่
โอ้ย
ผมว่า
ก็ยังคนในฉันเจนมากมายทุกอย่างเพราะฉันมันเรื่องมาก
ใช่แล้ว
ไม่มีตังค์เติม Robux
ค่ะสตีทนี่จากสตีทนะครับผมสุขสันต์ปีใหม่ทุกคนเลยนะครับผม จริงเรื่องราวร้ายๆ
Hey,
ใช่ ของพี่สวยกว่าด้วยดิ เจ๊ว่าไง
ก็คนอย่างฉันเจนมากมายทุกอย่างก็คนที่ฉันเจน
จะได้อายุเพิ่มขึ้นอีกแล้วสินะ เดี๋ยวผมไปเล่นซ่อนแอบด้วยนะ
อุ้ย
ไม่ตอบไมค์หลายรอบละ
ไม่ต้องไปแล้วพี่
อ่าพุทธพุทธอ่าพุทธพุทธอ่าพุทธพุทธอ่าอ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อสุดท้ายแหละสุดท้าย
เอาไม่เห็น ไม่เห็น มันตัวไหนไม่บอกกันเลย อี คนที่ฉันสวยไม่ทุกอย่างคนที่ฉันเจนทุกความทุกอย่าง คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายทุกคนไปเจอกันที่เกม Fish Fish กันนะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปที่นู่นด้วย โอเค โอเค บ๊ายบายละกัน